7 พอร์ต เห็นไหมเรียงแบบนี้เลยครับ เบอร์ 1อยู่ตรงกลางแล้วก็ดิ่งซ้าย3ดิ่งขวา3เรียงแบบเสียบลูกชิ้นเลย นะครับ ไซส์ L คุณก็ชวนคน10คนเหมือนเดิม ใช้เวลา1เดือนเหมือนเดิม คนแรก A ครับเอามาต่อฝั่งขวาเบอร์ 7คะแนนขึ้น4เด้งเลยเห็นไหม ไซส์ M มันขึ้น2เด้งไซส์ L ขึ้น4เด้งเลย พอเอา B มาต่อฝั่งซ้ายเบอร์ 6คะแนนก็ขึ้น4เด้ง จะเห็นว่าพอร์ตที่1คะแนนมาซ้ายมาขวาพอร์ตที่1มีสิทธิ์รับ 5,000 เห็นไหมฮะจากนั้นครับคนที่ พอร์ตที่7คะแนนขึ้นฝั่งเบอร์ 7เบอร์ 7ก็มีสิทธิ์รับ 5,000 คะแนนขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้น5ขึ้น3ขึ้น1ด้วยครับมันไม่ได้ขึ้นแค่1นะมันขึ้นไปนู่นเลยครับ upline สุดนู่นเลยครับ ไอ้คนข้างบนถึงบอกไอ้คุณพอแล้วพอแล้วอย่าคีย์ได้ไหมคะแนนเขาล้นแล้วอ่ะมันห้ามไม่ได้เลยครับเพราะคุณก็อยากจะได้ 5,000 จริงไหม จริงไหมคุณก็ต้องคีย์ให้คุณได้ 5,000 น่ะซึ่งไอ้ข้างบนก็ต้องล้นอยู่แล้วครับเป็นเรื่องธรรมดา การล้นเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดาและแผน binary ท่านทุกคนเข้าใจ นะครับและห้ามไปเบรกมันนะครับที่เบรกก็คือเครื่องบินกำลังจะขึ้นนะครับดันทะลึ่งแตะเบรกนี่แหละครับหัวทิ่มเลยนะครับผมบอกให้ครับแล้วหลายคนนะครับที่มีพฤติกรรมที่ชอบเบรก downline ห้าม downline หยุดได้แล้วพอแล้วไว้ขี่วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะไอ้พวกนั้นนะครับ หายจากธุรกิจ Top Up Tourist ไปแล้วครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าพอเขาไปเบรก downline ครับสุดท้ายแล้ว downline ก็ไปฮะ ไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ downline ก็ไปฮะง่อยเปี้ยเสียขาไม่มีความตื่นเต้นไม่มีผลลัพธ์ไม่มีกำลังใจไอ้ตัวเองคิดว่าตัวเองจะได้เงินคนอย่างเดียวแต่ไม่คำนึงว่า downline เขาจะต้องได้ด้วยไม่สนใจ สุดท้ายแล้ว downline ตายหาม ตัวเองก็ต้องตายหามด้วยครับก็เลยต้องย้ายไปทำบริษัทอื่นเพราะอะไรครับเพราะไม่รู้จะไปปลุก downline ยังไงแล้วไง นึกออกไหมครับนั่นแหละครับคือหายนะของคนที่ไม่เข้าใจและเขาไปที่ไหนก็จะทำแบบนี้ทุกๆบริษัททำไม่แค่คิดว่าตัวเองจะได้อย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงว่าธุรกิจนี้ต้องส่งเสริมให้ downline สำเร็จ ทำยังไงก็ได้ให้ downline สำเร็จส่งเสริม downline สำเร็จและเมื่อ downline สำเร็จมันคือความมั่นคงของคุณ นี่แหละครับคือหัวใจของคนที่ของคำทางเครือข่ายคนที่มันไม่เข้าใจเครือข่ายมันถึงได้ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะตั้งตัวเองเป็นแม่ทีมก็เถอะนะครับเราก็เห็นทำไมคนเราจึงต้องย้ายบริษัทบ่อยๆนะครับไม่นับกับไอ้บริษัท ที่มันลบเองนะที่มันทำผิดกฎหมายนะอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับอ่ะ เรามาดูครับ พอคนที่4มาต่อฝั่งขวาเบอร์6คะแนนขึ้นฝั่งขวาเบอร์6ตรงนี้มีสิทธิ์รับ 5,000 แล้วก็ขึ้น4ขึ้น2ขึ้น1เบอร์1ก็มีสิทธิ์รับ 5,000 เห็นไหมฮะ จะเห็นว่าอย่างเงี้ยเหมือนไซส์ M เลยได้รับ3พอร์ต ถ้าคุณเป็นไซส์ M มันก็จบแค่นี้จริงไหมแต่โชคดีที่คุณเป็นไซส์ L ไงเพราะคุณจะมี2 3 4 5ที่มีคะแนนรออยู่คะแนนรออยู่อ่ะฝั่งแข็งรออยู่อ่ะ จริงไหมแล้วคุณชวนไป4คนเอง จริงไหมฮะที่เหลือฮะ คนที่5ครับก็มาต่อตรงนี้ครับ คะแนนเกิดขึ้นตรงนี้ตั้งมาตกกับคะแนนฝั่งขวาที่รออยู่ก็ทำให้ตรงนี้มีอีก 5,000 คนที่6มาต่อตรงนี้ก็ทำให้ตรงนี้มีสิทธิ์รับอีก 5,000 คนที่7มาต่อตรงนี้ตรงนี้ก็มีสิทธิ์รับ 5,000 แล้วคนที่8มาต่อตรงนี้ จริงๆแล้วผังนี้เนี่ย8คนก็จบแล้ว แต่ที่ให้คุณแนะนำ10คนเพราะมันมีผลต่อการขึ้นตำแหน่งไงวันที่เหลืออีก2คนครับคุณก็วางตรงไหนก็ได้ครับอีกฝั่งละคน1แบ่งตรงกลางไงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า คุณวางฝั่งขวา5ฝั่งซ้าย5เหมือนกันแต่ไซส์ L ครับ ใช้เวลา1เดือนเท่ากันแต่คุณมีสิทธิ์รับรายได้ เท่าไหร่ครับสูงสุดวันละ 35,000 หรือเดือนละ 1,50,000 ครับ เดือนละล้านนี่คือขึ้นตำแหน่ง millionaire หรือมนุษย์เงินล้านได้เลยครับเดี๋ยวจะชี้ให้เห็นตอนท้ายครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่สมัครไซส์ L กับ XL นี่ผมบอกเลยพลาดอย่างแรง กับโอกาสที่คุณจะขึ้นตำแหน่งที่เรียกว่ามนุษย์เงินล้านอย่างรวดเร็ว เพราะมนุษย์เงินล้านเนี่ยเราจะวัดผลกันที่ว่ามีรายได้เกินเดือนละ1 ล้านบาทซึ่งแน่นอนครับไซส์ L เนี่ย มีสิทธิ์ได้ขึ้นแน่นอนนะครับอย่างง่ายดาย นะครับส่วนไซส์ M กับไซส์ S ขึ้นได้ไหมได้ครับแต่ต้องรอเอารายได้ของโบนัสข้อ3มารวมซึ่งโบนัสของข้อ3มันต้องใช้เวลาในการสะสมคน มันเลยต้องรอเพราะฉะนั้นคนที่ไซส์ S กับไซส์ M โอกาสจะขึ้นมนุษย์เงินล้านก็ต้องใช้เวลา แต่คนที่ไซส์ L กับไซส์ XL เหมือนเลยครับเหมือน fast track นะครับ เหมือน fast track เลยครับตีตั๋วด่วนเลยครับฟึดเลยนะครับโชค